มาแล้วค่ะมาแล้ววันที่สิบห้าทามาร์คอัพอยู่กับบ้าน <laughs> ถ้าเราก็บ่ได้ออกไปไสนำเขาดอกไปบ่ได้หมู่กับพากันไปเที่ยวโอ้ยเขาถ่ายรูปมาอ่าง <laughs> อยากไปอยู่ดอกไปบ่ได้ <laughs> ขนาดตอนนี้เหลือแต่ไปหาแม่คนเดียวอะที่ที่ยังเอาโปรแกรมไว้หาพี่ก็หาพี่ก็ตัดไปแล้วไปไม่ไหว <laughs> หาพี่น้องกับบอยเหลือแต่หาแม่อย่างเดียวขึ้นรถไปก็ลุ้นทีขึ้นไปก็ลุ้นที <laughs> ลูกก็ลุ้นแม่จะชักในรถไหม <laughs> แม่ก็อันลูกก็ปอเป็นลุ้น <laughs> ป้าเป็นโรคแพนิค <laughs> พอพอออกจากโรงพยาบาล พอออกจากโรงพยาบาลตอนนั้นที่ว่าเฉียดตายแบบช็อกกระทันหันน่ะแข็งไปทั้งตัวน่ะแล้วก็หามส่งโรงพยาบาลน่ะแล้วก็ไปนอนนอนแข็งอยู่อย่างนั้นเพื่อนๆเคยเป็นตะคริวไหมเป็นตะคริวที่น่องอะไรน่ะนั่นแหละมันจะปวดแบบนั้นแต่ว่าป้าน่ะปวดทั้งตัวคือเป็นตะคริวทั้งตัวทั้งภายในด้วยปากด้วยอะไรด้วยน่ะเป็นทั้งตัวแล้วนอนอยู่อย่างนั้นน่ะสามสี่ชั่วโมงรอหมอหมอหาสาเหตุไม่เจอเพราะมันเป็นโรคหายากไงหมอหาสาเหตุไม่เจอ แต่ว่าป้าน่ะไปเจาะเลือดไว้ที่อนามัยแล้วป้าป้ารู้โรคของตัวเองอยู่ไงแต่ว่าไม่เคยเป็นอาการแบบนี้ไม่เคยเป็นมันหนักมากอะไม่เคยเป็นก็เลยไม่รู้คือไม่รู้ไม่เคยมีอาการแบบนี้เคยแต่แบบมือจีบนิดๆหน่อยๆแล้วพอเรากินแคลเซียมไปมันก็จะค่อยๆคลายหายออกอ่ะอันนี้เป็นทั้งตัวไม่เคยเป็นนั่นแหละ แล้วไปนอนรอหมออยู่สี่ห้าชั่วโมงมันก็เลยเป็นเป็นโรคแพนิคเหมือนเหมือนคนไปโดนข่มขืนโดนอุบัติเหตุอะไรร้ายแรงมาแล้วมันฝังใจแบบนั้นแหละป้าพอกลับมาจากโรงพยาบาลปุ๊บอะป้าจะสะดุ้งตื่นทุกคืนตอนตีหนึ่งเป๊ะสะดุ้งตื่นทุกคืนแล้วก็หัวใจเต้นตุบๆๆๆเหงื่อออกอะไรเหมือนคนจะเป็นลมน่ะแบบนั้นแหละแล้วก็หายใจหอบหอบเหมือนเหมือนหายใจไม่อิ่มน่ะหอบอยู่อย่างนั้นแหละจนถึงเช้าเป็นทุกวันเป็นอยู่เป็นเดือนเลยอะ จนถึงเช้าพอพอมันเราไม่ได้พักผ่อนมันก็ไม่มีแรงไงมันก็จะเหมือนคนอดหลับอดนอนอยู่งั้นน่ะเป็นเดือนๆนั่นแหละลุงก็เลยไม่ให้ออกไปไหนห้ามออกไปไหนเพราะว่าถ้าไปเป็นที่อื่นแกไม่เห็น เป็นอะไรให้เป็นอยู่ในห้องแกแบบแกทำงานเสร็จแกก็แวะเข้ามาทำงานเสร็จก็เข้ามากินน้ำชั่วโมงนึงชั่วโมงนึงก็เข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ เป็นแพนิคแล้วกว่าอาการจะหายไปเหมือนกับร่างกายมันจดจำตอนที่เราไปนอนรออยู่ที่ห้องฉุกเฉินนะเหมือนกับร่างกายมันจดจำแล้วมันก็สมองสั่งให้เป็นไปเองอย่างนี้นะนั่นแหละ ไม่อยากจะเล่าไม่ค่อยพูดถึงมัน แต่ว่าตอนนี้หายเออดีขึ้นแล้วนะไม่ไม่ได้เป็นไม่ได้แบบหายใจไม่ได้หายใจหอบไม่ได้ตกใจอะไรมากมายขนาดนั้นแล้วหมอให้ยาไปคลินิกหมอหมอบอกน่าจะเป็นแพนิคแกก็เลยให้ยานอนหลับให้ยาคลายเครียดอะไรมานั่นแหละคลายกังวลอะไรประมาณนั้นแหละก็ค่อยๆดีขึ้น <laughs> แต่ว่าเวลาขึ้นรถอะมันจะเป็นตกใจอะไรเวลาเวลาต้องต้องออกจากสถานที่อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนตอนที่หามไปส่งโรงพยาบาลก็ทุลักทุเลอยู่ลุงแกจับอุ้มขึ้นทั้งตัวตัวแข็งไงเป็นตะคริวปวดแกจับอุ้มขึ้นทั้งตัวก็ยัดเข้ารถไปมันก็เลยแบบเป็นเหตุการณ์ตกใจอยู่แล้วลูกก็เข้าไปอีกข้างหนึ่งก็เอาหัวนอนบนตักแล้วลูกก็จับมือจับอะไรพยายามมือมันอย่างนี้ไงพยายาม อ่ากางออกมันก็ไม่ออก <laughs> เบาเบาหอดแต่ยังตื่นเต้นเลยไม่อยากคิดถึงแต่ว่าบางทีมันคิดไง ก็เลยค่อนข้างเข้าใจพี่พัดนั่นแหละ <laughs> ค่อนข้างเข้าใจพี่พัดพี่พัดหนักกว่าพี่พัดล้มแล้วก็แล้วก็ไปนอนโรงพยาบาลอยู่นอนติดเตียงอยู่เป็นเดือนๆเหมือนกันนะนอนเอ่อรักษาตัวสะโพกหักไงเป็นเยอะกว่าป้าอีก อย่าลืมนะคะ <laughs> ไม่ชอบไม่ชอบดราม่าไม่ชอบดราม่า <laughs> อย่าลืมนะคะกระปุกละเก้าสิบเก้าเอ่อเซ็ตตัวแทนจำหน่ายห้ากระปุกสามร้อยห้าสิบค่ะห้ากระปุกสามร้อยห้าสิบขอบคุณมากนะคะวันนี้คุณโสภาออเดอร์เข้ามาขอบคุณมากๆค่ะเอ่อลูกค้าใหม่ผมลูกค้าใหม่ผม <laughs> ได้อาศัยจอบๆแจบๆน้ำลูกค้าใหม่ผมนี่แหละ แล้วเจอกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า